เข้าค่ายหรรษา พญานาค Lovely Family
เอาล่ะทุกคนรู้ใช่ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
รู้ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เข้าค่ายครับ
อะไรนะ
เข้าค่ายครับ
ขออีกที
เข้าค่ายครับ
ดีมากและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาตั้งแคมป์กันเลย เย้ ไปเลย เร็วเลยคนละเต็นท์เลยโอ้ยมี3เต็นท์
ใต้ท้องทะเล
อย่า
โอ้ยเทไม่ได้นะ
จับช่วยกันนะ ใจเย็นๆทุกคนทำเบาๆ เดี๋ยว เสียบเข้าไปนะ อย่างนั้นแหละจ้ะ
เสียบตรงนี้
ใช่แล้ว
โอ้โห โอ้ยแกล้งเราอะ
ตอนแรกไม่รู้ไงนึกว่าให้เสียบเข้าไปข้างใน มันก็ขาด
ไปเสียบให้มันอ้อมทำไมแล้ว
เอามันไม่เห็นหน้า อันนี้แล้วอันนี้เสียบ
อัจฉริยะ
อุ้ยครูลืมอ่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ไขว้กันนะคะไขว้กัน
เอาไว้ข้างบน
ค่ะ
เห็นพี่ดีนะคะ
ได้เดี๋ยวโดนทำโทษหรอก
ขยับมานี่ขยับมานี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กีตาร์ใส่ไปอีก
ครับครับ
ติดเตาเป็นปะเนี่ย คุณครูไม่อยากจะบ่นนะเนี่ย
คุณครูติดเป็นไหมครับ
เป็นสิก็เลยสอนอยู่นี่
ช่วยไหมครับคุณครู
ติดเลยอย่าพูดเยอะ
นี่พี่กีตาร์เดี๋ยวหนูช่วย
ช่วยกันเร็วๆเดี๋ยวเราต้องหุงข้าวแล้ว กลุ่มบีไปถึงไหนแล้ว
กำลังช่วยกันหุงข้าวทำกับข้าวค่ะ
ดีมากเดี๋ยวเราจะได้ทานข้าวเย็นกัน
เอาอีกฟองไหม
ครูครับเดี๋ยวผมไปหาฟืนมาเพิ่มนะครับ
ดีเลยกีตาร์ป่ะเดี๋ยวฟืนจะได้ไม่มอด
อุ้ย เอาจานออกไป จับ
โอ้
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ทำไรอ่ะเปล่าครับเปล่าผมยังไม่ได้ทำอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไร
อย่าเถียงเมื่อกี้พี่เห็นแอบดูอยู่
เปล่าครับไม่ใช่ผมว่าแล้วครับอย่าทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้วผมไม่ได้ทำอะไรจริง
ร้อนแล้ว
ใส่น้ำมันเลยนะคะ
ค่ะ พอแล้วค่ะ ลองหยดไปหนึ่งหยดดูว่าได้หรือยัง ยังอีกหน่อยอีกหน่อยนึง ได้ละมั้งเทเลย ว้าว น้องดาว
ทำกระจาย
แป๊บนึงนะระวังติดกระทะค่ะ
พี่ฝา
สวยเหมือนพวกเราเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะสุกแล้วใส่จานได้เลยลูก ระวังนะระวังร้อนนะ เฮ้ยเปิดไข่ ว้าวไปวางนู้นเลยจ้ะ
เทเลยเทเลยล้างกระทะ นี่มานี่ มานี่
เอาอีกเอาอีก
มานี่
ครับผมยังไม่ได้ทำอะไร
ต้าอะไรเนี่ยใจเย็น
เด็กจรจัดคนนี้มาแอบด้อมๆมามองพวกเราครับครู
ไม่รู้จะมาขโมยอะไร เปล่านะครับผมเห็นมีเสียงดังผมเลยเดินมาดู
โกหกเหรอ
อย่าไปทำเขา เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับ
พี่กีตาร์อย่าหนักเลงให้มาก เอาละเอาละพอแล้วแยกย้ายกันไปทำงานเร็ว
ครูค่ะเดี๋ยวหนูขอเอาน้ำล้างกระทะไปเททิ้งก่อนนะคะ
โอเคค่ะ แยกย้ายกันทำหน้าที่ตัวเองเลย
นี่นี่นี่หิวไหมมากินก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
น้องๆอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ไปเก็บเห็ดเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิได้ครับ
ความห่วงใยจะทำให้ฉันคิดมากมาย
ฟ้าพญานาคระวังมานี่แล้ว พญานาค
เจ้าบังอาจลบหลู่ข้า
ยังไงเหรอเจ้าคะพวกเรายังไม่ได้ลบหลู่อะไรเลย
เจ้าเอาน้ำร้อนมาสาดหัวเรา
ขอโทษเจ้าค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
เราจะต้องลงโทษพวกเจ้า
ยังไงล่ะเจ้าคะ
เราจะจับพวกเจ้ากิน
เอาไงดีล่ะครับคุณครู
โบราณเขาว่างูกลัวมะนาวฝนแปลมะนาวมาแล้วครู ได้แล้วค่ะคุณครูช่วยกันแล้ว เอาให้รอบเต็นท์เลย
เฮ้ยอย่าอยู่เลย เฮ้ย
คุณครูครับน้ำมะนาวหายหมดแล้วทำไงดีล่ะครับ
กีตาร์โบราณเขาว่างูกลัวเชือกกล้วย
แล้วยังไงล่ะครับคุณครู
กีตาร์ก็ไปเอาใบกล้วยมาสิ
ได้ครับ ครูครับไงต่อครับ
กีตาร์เอาปิดเต็นท์เราไว้เร็วๆเลย
ได้ครับคุณครู
เร็วๆเลยกีตาร์เร็วๆ เร็วๆกีตาร์
โอ้ยรีบอยู่ครับใจเย็นๆ
กีตาร์เร็วๆ เร็วๆ
เอ๊ะ หายไปได้ยังไง
อุ้ยเงียบไปแล้วสงสัยพญานาคไม่เห็นพวกเราจริงๆด้วย
จริงๆใช่ใช่ใช่
คิดว่าจะตบตาเราได้เหรอ คิดเหรอว่าจะลบหลู่เราได้ง่ายๆอย่าอยู่เลย
หยุดนะ รอด้วย
ฮะสักกลินลูกพ่อมาทำอะไรอยู่ที่นี่
เสด็จพ่อลูกเหงาก็เลยมาเที่ยวที่เมืองมนุษย์แล้วคนพวกนี้เป็นเพื่อนของลูก
ฮะจริงเหรอ
แล้วเสด็จพ่อมาทำร้ายเพื่อนลูกทำไม
ก็เพื่อนเจ้าเอาน้ำร้อนมาสาดหัวพ่อนี่ยังเปียกอยู่เลย
งั้นลูกขอได้ไหมเสด็จพ่อเพื่อนลูกเขาดีต่อลูกจริง
ๆไม่ได้ไม่งั้นพวกมนุษย์จะกำแหงกับพวกเรา
โอ้เสด็จพ่อ
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง รู้ว่าเป็น
เสด็จพ่อนะไม่ลงโทษเขานะ
พ่อก็อยากจะตามใจเจ้านะ แต่มิได้
ได้ถ้าอยากจะลงโทษให้ลงโทษสองคนนั้น
ดีงั้นพ่อจะจัดการสองคนนั้น
หยุด
ทำไม
พวกเราขอใช้สิทธิ์โหวต
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้พญานาคจัดการพวกเราสองคนหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเร็วๆนะคะ
ไม่เอา
2 3
เอาล่ะทุกคน
2 3
กลุ่ม B ล่ะ
กลุ่ม B กำลังช่วยกันทำกับข้าวหุงกับข้าว
2 3
วางแล้วค่ะ
3
เอาไงดีครับคุณครู
กีตาร์งูกลัวมะนาว
เขาว่ากันว่า2 3
เฮ้ย
นะคะ มีงานอะไรฉันเราไปร่วมสังสรรค์
เฮ้ยลืม
ไม่มีเกี่ยงเลยเราแก๊งเด็กยิ้มแก้มบานเต็มใจช่วยทำทุกงานจริงๆ
สองสาม
จะงานบวชงานบุญไม่ต้องลุ้น
Lovely Family